สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้เราก็มาพบกันในคลิปที่สองนะครับเนาะคลิปที่สองนี่ก็ที่เป็น ทางด้านชุด มาครบบนนะครับเนาะ ระยะสั้น เพิ่งเดินมาได้เจ็ดงวดนะครับเนาะกำลังดี อ่าก็เฮากะทิ มาคำนวณสูตรครบบนให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับเนาะว่า อ่าความน่าจะเป็น งวด ประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าว่าที่ อ่ามีให้เห็นบ่เนาะ ก่อนอื่นก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หลังจากฝากคำเตือนแล้วเราก็สิมาเบิ่งวิธีคำนวณนะครับเนาะ สำหรับสูตรนี้ก็เพิ่ง เดิน ได้เจ็ดงวดนะครับเนาะเพิ่งเดินได้เจ็ดงวด ได้ทั้งหมดหกตัวเป็นสูตรหกตัวนะครับเนาะ เพิ่งเดินได้เจ็ดงวด ระยะกำลัง ดีนะครับเนาะ สำหรับตำแหน่งที่เฮาที่นำมาบวกนี่ก็ บ่หลายตำแหน่งครับแค่ เฮาสิใส่ หลักหน่วยบนบวกแปดคงที่แค่นั้นครับแล้วเฮาก็มา อ่าบวกเท่าใดเฮาก็มาเดินแต้มได้ นี่ครับแล้วก็สมมุติว่างวดแรกนะครับเนาะ สำหรับตำแหน่งที่บวกอะพ่อน้อยก็ได้เขียนไว้เรียบร้อยแล้วครับ เขียนไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็สิมาเริ่ม อ่าบวกกันเลย บัดนี้ ก็คืองวดแรกนะครับเนาะงวดแรก หก บวกแปด ก็เท่ากับสิบสี่ครับหกบวกแปด เท่ากับสิบสี่ ก็ได้สี่ สี่ห้าหกเจ็ดนี่ครับนับไปเลยครับสี่แต้มแรกสี่ห้าหกเจ็ด พอมาถึงเจ็ดนี่ก็บวกสองครับ เจ็ดบวกสองคงที่นี่ครับบวกเจ็ดบวกสอง บวกค่า x นะ เจ็ดบวกสองก็เท่ากับเก้านะครับ ก็ได้เก้าเก้าแล้วก็ศูนย์นี่นับนับต่อแต้มเลยครับนี่นับเรียงแต้มเลย เก้ากับศูนย์ เลข บน สามตัวท้ายบนงวดต่อมาออก แปดศูนย์เจ็ดนี่ครับออกแปดศูนย์เจ็ด ก็มา ครับ มาครับ งวดต่อมา เอาก็เอาหลักหน่วยบนนี่ครับเลขเจ็ดนี่ครับ เอาเลขเจ็ด มาบวกแปดครับนี่ ง่ายๆสูตรนี้นะครับเนาะ เจ็ดบวกแปด ก็เท่ากับสิบห้า ก็ได้ห้า ครับ ก็ได้ห้า ห้าหกเจ็ดแปดนี่ครับนับเรียงแต้มมาเลยครับ แปดไอ้บวกสองก็เท่ากับสิบก็ได้ศูนย์ศูนย์แล้วก็หนึ่งครับ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดต่อมาออกสี่หนึ่งเจ็ดนะครับ อ่าสองตัว ก็คือหนึ่งกับเจ็ดนี่ครับ มาหนึ่งกับเจ็ดเจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่ครับ งวดต่อมา เอาเลขเจ็ดมาเหมือนเดิมครับ เจ็ด บวกแปดครับเจ็ดบวกแปดก็เท่ากับสิบห้าก็ได้ ตัวเดิมครับนี่ได้ตัวเดิม ก็ได้ห้าหกเจ็ดแปด ศูนย์หนึ่ง งวดต่อมา เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งออก สี่ศูนย์ห้านะครับออกสี่ศูนย์ห้าสามตัวท้าย สองตัวก็คือศูนย์ห้านะครับ นี่ครับศูนย์ห้า มาศูนย์ห้า งวดต่อมา เลขห้าบวกแปดนะครับ ห้าบวกแปดก็เป็นสิบสาม ก็ได้สามนะครับ สามสี่ห้า หกสามสี่ห้าหกแล้วก็หกนำไปบวกสอง ก็เท่ากับแปดก็ได้แปดแปดแล้วก็เก้าครับ เลขบนสามตัวท้ายบนงวดต่อมาออกห้า เก้าสี่ครับออกห้าเก้าสี่ สองตัว ครบบนของเราก็มาต่อ กำลังเดินนะครับเนาะ ระยะสั้นๆกำลังเดิน งวดต่อมา สี่บวกแปดนะครับสี่บวกแปดก็เท่ากับสิบสอง ก็ได้สอง สองสามสี่ห้านับเรียงแต้มเลยครับหมด ห้าไปบวกสองก็เท่ากับเจ็ดก็ได้เจ็ด เจ็ดแล้วก็แปดครับ งวดต่อมาสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกห้าแปดสามครับ สองตัว ท้าย รางวัลที่หนึ่งก็คือแปดกับสามครับแปดกับสามนี่ครับ แปดกับสามก็เดินต่อ งวด ต่อมา เราก็เอาแปดมาบวกสามอีกครับ เนี่ย แปดบวกสามก็เท่ากับสิบเอ็ด ก็ได้หนึ่ง ก็ได้หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่เนี่ยนับเรียงแต้มครับหนึ่งสองสามสี่ สี่บวกสองก็เท่ากับหกก็ได้หก หกแล้วก็เจ็ดเลยครับ งวดต่อมาสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกสามสามสอง ครับ สูตรมาครบบนของเราก็มาต่อนี่ครับสองกับสามนะครับเนาะ สองกับสาม งวดต่อมา งวดต่อมางวดล่าสุดที่ออก ไปนะครับเนาะ ก็คือสองเอาสองหลักหน่วยครับ สองมาบวกแปดก็เท่ากับสิบก็ได้ศูนย์นะครับเนาะ ศูนย์หนึ่งสองสามครับ ได้สามพอได้สามแล้ว สามไปบวกสองก็เท่ากับห้าก็ได้ห้าห้าแล้วก็หก งวดล่าสุดสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออก เจ็ดศูนย์สามครับ ออกเจ็ดศูนย์สาม สูตรครบบนเราก็มา ต่อเดินต่อ นี่ครับ วันห้าสีมาเบิงงวด ประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเนาะ ว่าที่ใดตัวใดนะครับเนาะ สำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเราก็จะใช้ หลักหน่วยบนเหมือนเดิมครับหลักหน่วยบนก็คือเลขสามนะครับ ใช้เลขสาม สามบวกแปด นะครับสามบวกแปด ก็เป็น อ่าสิบเอ็ด ก็จะได้เหมือนงวดนี้นะครับเนาะสามบวกแปดนี่ครับงวดนี้ก็สามบวกแปด ก็จะได้ หนึ่ง นี่ครับเท่ากับสิบเอ็ดสาม บวกแปดเท่ากับสิบเอ็ดก็จะได้หนึ่งสองสามสี่ ห้าอ่าหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดนะครับเนาะ อ่าเขียนลงไปเลย จะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ดนี่ครับสำหรับมาครบบน งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าว่าที่มีให้เห็นบ่ในอ่าสองตัวครบบนอยู่ในนี้สำหรับ เอฟ ซี ที่ชื่นชอบก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะว่าที่พ่อเป็นไปได้บ่หรือว่าที่อ่ามาบ่มาอันนี้พ่อน้อยก็บ่รู้พ่อน้อยเป็นแค่แนวทางแล้วก็แค่คำนวณขึ้นมาระยะสั้นๆให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะครับเนาะอันพ่อน้อยก็บ่สามารถการันตีได้ว่าอันสิมาหรือบ่มาอันนี้อ่าบ่มีผู้ใดรู้นะครับเนาะเป็นการอ่าคิดไปตามสูตรคำนวณขึ้นมาตามตัวเลขตามสูตรนะครับเนาะเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติเท่านั้นบ่สามารถการันตีได้ว่าอ่าสิมาหรือสิบ่มาอันนี้บ่รู้นะครับเนาะก็มีชนก็มีชนกับสูตรสรุปบนก็มีอยู่บ้างนะครับเนาะมีชนสรุปบนบ้างตัวหนึ่งนะครับเนาะมีชนอยู่ตัวหนึ่งนะครับชนกับสูตรสรุปบนที่พ่อน้อยได้ทำคลิปชุดสรุปบนลงไปก่อนนะครับเนาะสำหรับสูตรสูตรมาครบบนสูตรนี้ก็ชนอยู่ที่เลขสามนี่ครับที่พ่อน้อยได้จับไว้ที่มีสามหกสามเจ็ดนะครับเนาะนี่ตัวนี้เป็นหลักสิบอ่าหกกับเจ็ดนี่ก็คือเป็นทางด้านหลักหน่วยบนนะครับเนาะที่ที่ที่ผมได้นำลงชุดสรุปบนไปสำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ใดชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยนะครับเด้อจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปอ่าสำหรับผู้อยากแคปสูตรก็สูตรง่ายๆครับสูตรพ่อน้อยง่ายๆบ่มีสลับซับซ้อนหยังหลายเพราะว่าพ่อน้อยก็คิดสูตรว่าค่อนข้างที่บ่เก่งปานใดนะครับเนาะพอไปได้อ่าก็เลยสูตรก็เลยบ่ยากครับสูตรง่ายๆนี่ครับอ่าให้สูตรคำนวณขึ้นมาให้ เอฟ ซี นำไปเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดสำหรับคลิปนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมีโชคมีลาภทุกๆคนในช่องของพ่อน้อยนะครับเนาะสำหรับงวดนี้สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ